ยาโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้ก็อัปเดตอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับปรับปรุงก่อนเนาะแล้วก็ไปใส่โค้ดก็น่าจะเป็น Lucky เดี๋ยว ผิดอัน Lucky Lucky วันนี้ก็ 0 3 12 ตามนี้นะคะ งานฉลองยังเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยว แต่ขอเข้ามานิดนึง แล้วก็มีจำกัดเวลานะคะ ใช้จ่ายรายวัน เฮ้ย นี่มันชุดเหมือนลูกสาวลูกชายที่เข้ามาก่อนหน้านี้ปะ น่าจะใช่นะ นี่ไง ใช่ไหม ชุดอะ ชุดเป็นชุดนี้เลยอะครับ น่ารัก โอ้ถ้าค่ะ โอ้แต่แบบมันเป็นเติมไหมนั่นนะ มันเป็นเติมสะสมอะใช้จ่ายสะสมอะ แล้ว โอ้ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ <laughs> คนที่จะได้น่าจะเป็นสายเติมนะคะ น่าจะเป็นสายเติมเลยอะตามนี้นะทุกคน โบนัสอวยพรขับนะคะ แล้วก็ วันวาเลนไทน์แล้ววันวาเลนไทน์โผล่มาได้ไงนี่ ใกล้ถึงไวท์เดย์อ๋อวันไวท์เดย์เหรอ ขอให้ทุกคู่ 18 มีนา อ๋อ วันที่ 18 มีนานะคะ 5 โมงเหรอ ตี 5 ปะ จะต้องเป็นวันที่ 18 นะ ไม่ใช่เริ่มเดี๋ยวนี้ อันนี้มาอีกแล้วพวกเธอ <laughs> กิจกรรมที่เราเคยเล่นก่อนเนี่ย แต่เราไม่ได้ดองไว้อะดิ จบละ ไม่ทัน ไม่ได้ ทำไม่ได้แน่ๆเลย ถ้าใครที่แบบอยากทำแบบ อันดับของคู่แต่งงานอะแล้วก็ได้ของทำอีก รอบนี้ก็ทำนะคะ ถ้าใครมีของ แต่เราไม่น่าได้อะเพราะว่าเราไม่ได้ดองของไว้ Quest Active ศาลเจ้าอธิษฐาน ชุดยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ น่าจะไม่ต่างจากเดิม อันนี้ ถ้าเราเข้ามาช่วงแบบบ่ายเอ้ยช่วงบ่ายๆบ่ายๆเที่ยงๆอะเกมอาจจะมีหมุนๆนะ เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตเสร็จอะ เนี่ยเหมือนเราเนี่ย <laughs> เขาเพิ่งอัปเดตเสร็จอะมันก็จะไอเซิร์ฟเวอร์มันก็จะยังไม่เสถียรเท่าไหร่ อันนี้น้ำพุใหม่อะ เยี่ยน้ำพุใหม่จ้า น้ำพุใหม่เข้าจ้าโอ้โฮโลแกรมมาเลยทีเดียว โอ้ my god มีโบนัสน้ำพุด้วยปะรู้สึก เห็นไหมหมดแล้วจ้า โอ้ my god โอเค จำกัดเวลา เรามาทำอันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วก็ สุ่มดู lucky หรือเปล่าหุยได้แต่ lucky 10 ชิ้นน่ะ อยากได้ 30 ชิ้นมั่งไม่ได้หรอรองเท้า ท้อแท้ สงครามอมยิ้มนะคะ อุ๊ยชุดนี้น่ารักจัด แบบคุณนุกหนูไปเลยอะ เติมรายวันสะสม ปีกลูกชายแล้วก็มีเหรียญ lucky ไข่ เหรียญดอกซากุระ แพ็คสุดคุ้ม อ่ะ รอบนี้มี3 ชิ้นแล้วนะคะ รอบก่อนมี2 ชิ้นรอบนี้มี3 ชิ้นแล้ว อันนี้ เหรียญมงกุฎเหรอ อะไรคือเหรียญมงกุฎวะ นี่ไงน้ำพุโบนัส โบนัสน้ำพุ เฮ้ย อ๋อ 50 ก็จะได้นี้ตาม step ใช่ไหม มีชุดให้ด้วย มีรูปปกด้วยครับ แล้วก็อันนี้ก็ XP เนาะ ตามนี้นะคะทุกคน ก็มาฟาร์มกันได้นะ ตาม step เพลงใหม่ ไม่รู้ว่าเพลงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นแต่มันใหม่ตลอดก็คือเพลงใหม่นั่นเลยเนาะ มาเราลองมาดูกันทีว่า เอาเนี่ยชุดที่ได้มาจาก login ใช่ไหม สวยว่ะ รองเท้าเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน น่ารัก ความน่ารักนี้ อันนี้ต้องไปใช้เหรียญ เดี๋ยวไปสุ่มอันนี้ก่อนดีกว่า สุ่มงานฉลองก่อนดีกว่า มีตั้ง20 ชิ้นแน่ต้องออกสักอย่างแล้วแหละ ครั้งก่อนได้คาถาเอ้ยทรงผมมาแล้ว ไอ้ย่ารองเท้าก็มา อาจจะวิ่ง อาจจะวิ่ง จิ้ง ชิง ชิลิง มาแค่ทรงผม แต่ก็สีแดงแรงฤทธิ์แต่ก็ได้อยู่แหละเนาะ ได้แหละ เนี่ย ได้รองเท้าด้วย นี่ก็ไหนๆก็ได้แล้วก็ใส่เลยแล้วกัน แล้วก็มีไข่ด้วยใช่ปะนี่ไง โอ้ โอ้ อุ้ย ใส่นั่งคู่กันด้วยล่าสุด ถ้าเป็นชุดอะ อุ้ย สวย แต่เซ็กซี่ไปหน่อย จะวิ่ง เราได้ทรงผมมาแล้วอะเราเนี่ย อุ้ย อันเนี้ยเห็นสวยใช่ไหม หมุนอีกแล้ว ยังไม่ โอ้ มันอลัง เป็นเพราะมันอลังไง มันถึง ขอดู story หน่อยครับ ไม่มีหน้าตาเหรอ ไม่น่ารัก เอา เหมือนตอนแต่งงานเลยอะได้ไหมฉากเหมือนตอนแต่งงานเลย ถ้าใส่ชุดนี้ไปแต่งงานนะ สวย มากๆ ดูดิ โคตรอลังเลยอะ ถ้านั่งเป็นคู่เป็นยังไง เราไม่นั่ง ยืนเอา ขาแข็งเลยฮะ จะวิ่ง วาย ชีวิตนะเนาะ ไม่สูงมันนี่ต่อ ชิง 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 ไอ้ หมดแล้ว ชีวิตเราไม่ได้จบที่ลงแล้ว แต่แล้วอะ โอเค ชื่อเสียงว่าสั้น ของรางวัล ไม่ใช่ละ โอเคนะคะทุกคนก็ตามนี้เลยอัปเดตมารอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะมีแค่นี้ส่วนชาร์จจากระดับเลิฟก็ อาทิตย์หน้านะคะ พวกเธอเริ่มวันที่18นะ อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้นะ ใช้ตอนนี้ไม่นับนะคะ ต้องรอก่อน ในระหว่างนี้เราก็มีเวลาใครที่มีคู่มีเวลาว่างก็ไปฟาร์มไม่นี่กัน เนี่ยเข้าศึกฟรีสไตล์นะคะ แล้วก็เอาเหรียญมาสุ่มในโบสถ์ ในต้นไม้แห่งรักนี้ สิ่งที่เราจะได้นี่ก็คือสิ่งนี้นะคะ เพิ่ม10แต้ม ถ้า คนเล่นไม่เยอะเราก็ไม่อาจจะมีโอกาสที่จะติด1ใน100นะคะ ก็จะได้ของรางวัลสักอย่าง เพราะเธอต้องไปดูในเพจเอา ของรางวัลมันอะ ไม่รู้ว่าเขาเอามาให้ดูหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แล้วก็ที่เหลือน่าจะอยู่ในร้านค้า ก็ลองค้นหาในร้านค้าดูเนี่ย ก็จะเป็นแพ็กเกจตัวนี้ พวกนี้ก็จะเพิ่มได้เยอะหน่อย เนี่ย 50 แต้ม อะไรเงี้ย 100 แต้ม ส่วนไข่มุกก็จะแบบตึงๆไปเลยจ้า ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะแจกมาด้วยหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ อ่ะตามนี้นะคะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะเนี่ย เพราะว่า เซิร์ฟเวอร์ยังไม่เสถียร <laughs> โอเค